ผู้สูงอายุต้องตื่นมาฉี่ตอนกลางคืนบ่อยๆ แบบนี้คืออาการปกติหรือว่ามีโรคภัยแอบแฝง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ HEALT LIBRARY ตอนนี้เราอยู่กันในบรรยากาศของห้องนอนนะคะ ในเรื่องของการลุกฉี่กลางคืนเป็นปัญหาที่สำคัญของผู้สูงอายุเลยนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยมีการลุกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนบ่อยๆนะคะ ซึ่งบางครั้งนะคะก็จะคิดไปว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนแก่หรือผู้สูงอายุนะ แต่จริงๆแล้วการลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนบ่อยๆอ่ะก็เป็นสัญญาณของโรคบางอย่างได้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าอาการที่ลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนบ่อยๆแบบเนี้ยมันยังปกติดีไหมหรือมีโรคหรือว่ามีภาวะอะไรแฝงอยู่ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนค่ะว่าการลุกฉี่กลางคืนเนี่ยของผู้สูงอายุจะต้องกี่ครั้งถึงเรียกว่าปกติหรือผิดปกตินะคะ โดยทั่วไปถ้าคนอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี การลุกฉี่ตอนกลางคืนมากกว่า หนึ่ง ครั้งขึ้นไปนะคะ อันนี้ถือว่าผิดปกติ แต่ในผู้สูงอายุอาจจะมีภาวะบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาฉี่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อคืน อันนี้ถือว่าปกติดีนะคะ เนื่องจากว่าในผู้สูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหลายๆอย่าง โดยปกติแล้วนะคะ ในตอนกลางคืนร่างกายของเราจะมีฮอร์โมนที่ชื่อ anti diuretic hormone นะคะ หลั่งออกมาเพื่อเป็นการเก็บกักน้ำระหว่างที่เรานอนนะ รวมไปถึงเป็นกลไกของร่างกายนี่แหละ ที่ไม่ต้องรบกวนให้เราตื่นขึ้นมาเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆค่ะ ซึ่งในผู้สูงอายุฮอร์โมนตัวนี้ลดลงนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็นตามธรรมชาติค่ะ ที่ว่าผู้สูงอายุจะต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ ก็เกิดจากการที่กระเพาะปัสสาวะของผู้สูงอายุอ่ะมีความไวต่อปริมาณปัสสาวะมากกว่าคนปกติหรือคนที่อายุน้อยๆนะคะ เวลาที่ร่างกายผลิตน้ำปัสสาวะออกมาลงไปอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะ ถึงแม้จะมีปริมาณน้อยๆก็จะรู้สึกว่าปวดฉี่ต้องลุกไปฉี่แล้วแบบนี้นะคะ หรือที่เรียกว่าภาวะกระเพาะปัสสาวะเสื่อมหรือภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาวะปกติเกิดขึ้นได้กับผู้สูงอายุค่ะ และอีกโรคหนึ่งต่อมาก็คือจะเกิดในผู้ชายนะคะ แล้วก็เป็นกันค่อนข้างเยอะเลยก็คือโรคต่อมลูกหมากโตค่ะ ซึ่งต่อมลูกหมากอ่ะมันจะโตขึ้นตามอายุนะคะ ดังนั้นก็เลยจะพบภาวะนี้ได้บ่อยในผู้สูงอายุค่ะ เวลาที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ย ต่อมลูกหมากจะไปเบียดกับท่อปัสสาวะนะคะ ทำให้เวลาที่ปวดฉี่อ่ะ ฉี่มันออกไม่หมด ก็เลยมีน้ำปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะค่อนข้างเยอะค่ะ ดังนั้นผู้สูงอายุผู้ชายก็เลยรู้สึกปวดปัสสาวะเพราะว่าฉี่ไม่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการนี้สังเกตได้จากเวลาที่เบ่งฉี่เหมือนกับว่าเคยปัสสาวะพุ่งได้ไกล ก็จะมีการพุ่งของปัสสาวะนั้นลดลงได้ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นโรคที่มีความผิดปกติ หรืออาจจะรู้อยู่แล้วค่ะว่าผู้สูงอายุน่ะมีโรคประจำตัวอะไรเนาะ อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคไต พวกนี้ก็จะทำให้มีการปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆได้นะคะ อย่างโรคไตเองนะคะ อาจจะมีสมดุลของการรักษาน้ำในร่างกายที่เปลี่ยนไป ก็จะฉี่บ่อยขึ้นเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่เจอในคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังระยะท้ายๆนะ อันนั้นน้ำปัสสาวะจะลดลงมากค่ะ ส่วนในโรคเบาหวานค่ะ ก็คือในน้ำปัสสาวะจะมีน้ำตาลหลุดออกมานะคะ ก็คือไตกรองไม่ไหวแล้ว เพราะว่าในเลือดอะมีน้ำตาลค่อนข้างสูง ก็เลยน้ำตาลก็เล็ดลอดออกมานะคะ อยู่ในน้ำปัสสาวะ เวลาที่น้ำตาลออกมา น้ำในร่างกายก็จะถูกดันออกมาด้วย ดังนั้นก็เลยทำให้มีภาวะน้ำปัสสาวะเยอะนะคะ ก็เลยรู้สึกปวดฉี่บ่อย แม้กระทั่งเวลากลางคืนค่ะ หรือสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คืออาจจะมีอาการขาบวม เท้าบวมนะคะ หรือว่านอนราบไม่ได้ ต้องหนุนหมอนมากกว่าหนึ่งใบขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นภาวะหัวใจล้มเหลวหรือหัวใจวายนะคะ สาเหตุที่ทำให้ฉี่บ่อยในตอนกลางคืนก็เนื่องจากว่าเวลาที่หัวใจมันทำงานได้ไม่เหมือนเดิมแล้ว การปั๊มเลือดมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ปั๊มได้น้อยลงประสิทธิภาพลดลง เวลาตอนกลางวันเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าเท้าบวม เท้าบวมก็คือมีน้ำไปคั่งอยู่ที่เท้าอยู่ที่ขาเยอะนะคะ แต่พอตอนนอนเนี่ยน้ำมันถูกไหลกลับเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่หัวใจมากขึ้น ก็จะทำให้ไตนั้นสามารถที่จะกรองเลือดหรือกรองน้ำได้มากขึ้น ก็เลยมาปวดฉี่ตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวแล้วก็กินยาอยู่แล้วนะคะ ลองดูค่ะว่ายาที่กินอยู่นั้นมียาขับปัสสาวะหรือเปล่า ถ้ายาขับปัสสาวะนั้นก็จะไปกระตุ้นทำให้ปวดปัสสาวะเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะถ้ากินในเวลาช่วงเย็นๆนะ ลองไปดูนะคะ ยาขับปัสสาวะที่ส่วนใหญ่ใช้กันก็จะมีฟูโรซิไมด์หรือว่าพวก เอส ซี ที แซด พวกนี้นะคะ หรือโมดูเลติกเนาะ อันนี้ก็จะทำให้มีน้ำปัสสาวะมากขึ้น และถ้ายิ่งกินในช่วงเวลาช่วงเย็นหรือว่าบ่ายแก่ๆเนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้ปัสสาวะกลางคืนเยอะขึ้นมากค่ะ แล้วถามว่าอาการไหนที่ควรที่จะต้องไปพบแพทย์ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายแล้วนะคะ อย่างในสองข้อแรกอะค่ะที่มีเรื่องของการเสื่อมของกระเพาะปัสสาวะหรือปริมาณฮอร์โมน antidiuretic มันลดลง อันนี้เป็นภาวะปกติของร่างกายค่ะ ก็สังเกตดูนะคะ ถ้าว่าผู้สูงอายุนั้นไม่ได้ฉี่บ่อยเกินคืนละสองครั้ง อันนี้ถือว่ายังปกติอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้ตามมานะคะ เช่นมีปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะเป็นสีน้ำล้างเนื้อ ฉี่ออกน้อย แต่ว่าไปฉี่บ่อยๆนะคะ รวมไปถึงมีภาวะน้ำหนักลดเหนื่อยง่าย หรือว่ามีเท้าบวมมากกว่าเดิม หรือว่านอนราบไม่ได้ ต้องหนุนหมอนมากกว่าหนึ่งใบหอบเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่จะต้องไปพบแพทย์แล้วนะคะ รวมไปถึงการฉี่บ่อยจนรบกวนการนอนนะคะ อันนี้ก็สำคัญ ถ้ามีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ และทีนี้ถ้าเราปล่อยไว้ไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ อย่างแรกค่ะ การลุกขึ้นมาฉี่บ่อยๆ ก็คือการรบกวนการนอนนั่นเอง ยิ่งผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของการนอนอยู่แล้วเนาะ อาจจะกลับมานอนไม่หลับกระสับกระส่ายอะไรแบบนี้ก็จะทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ รวมไปถึงอาจจะเกิดภาวะการพลัดตกหกล้มเนาะ ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ในผู้สูงอายุนะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะ ที่มันมืดอะมองไม่เห็นหรือว่าการทรงตัวไม่ดีจากที่ต้องลุกจากที่นอนเราไปห้องน้ำเนี่ยก็มีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุเหล่านี้ได้ นอกเหนือจากนี้นะคะ การที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าต้องมีการลุกขึ้นบ่อยๆก็อาจจะทำให้เกิดภาวะความดันต่ำได้นะคะ หรือว่าความดันต่ำขณะเปลี่ยนท่า อันนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายทำให้หน้ามืดแล้วก็จะส่งผลทำให้เสี่ยงต่อภาวะพลัดตกหกล้มนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้จะแก้ไขได้ยังไงนะ ถ้าสมมุติว่ามีอาการลุกขึ้นมาฉี่บ่อยๆตอนกลางคืน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิน สองถึงสาม ครั้ง หรือว่าไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่ต้องไปพบแพทย์เนี่ยนะคะ แนะนำว่าลองปรับดูค่ะ ช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยก่อนที่จะเข้านอน หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำปริมาณเยอะๆรวมไปถึงพวกผลไม้ที่มีน้ำมากๆ เช่นแตงโม น้ำมะพร้าวอะไรพวกนี้เนาะ ต้องหลีกเลี่ยงไป รวมไปถึงพวกชากาแฟด้วยนะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดการขับปัสสาวะมากขึ้น แล้วก็ทำให้ลุกขึ้นฉี่บ่อยในตอนกลางคืนด้วยค่ะ แล้วถ้าหิวน้ำทำยังไง แนะนำเป็นจิบเอาค่ะ จิบทีละนิดเอา แล้วก็ดูปริมาณอย่าให้เยอะ แนะนำว่าไม่ควรเกินครึ่งแก้วก่อนที่จะเข้านอนค่ะส่วนคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ เบาหวาน โรคไตอะไรพวกนี้ มีโอกาสที่จะได้รับยาขับปัสสาวะนะ ถ้ามียาขับปัสสาวะลองเช็คดูค่ะ ว่ากินยาขับปัสสาวะวันละกี่ครั้งนะคะ โดยทั่วไปถ้ากินวันละสองครั้งก็จะแนะนำให้กินในช่วงเที่ยงอย่าเกินบ่ายสองนะคะ หรือถ้าใครกินไม่เกินบ่ายสองอยู่แล้วแต่ยังลุกฉี่บ่อยตอนกลางคืนแล้วดูมันแปลกๆไป อันนี้แนะนำให้ปรึกษาแพทย์อีกทีก็ได้ค่ะ จะได้ปรับโดสยาหรือว่าปรับวิธีการกินใหม่ หรือถ้าใครไม่รู้ว่ายาตัวเองที่กินอยู่นั้นมียาขับปัสสาวะหรือไม่นะคะ ลองสอบถามแพทย์หรือเภสัชกรได้ค่ะ ส่วนปัญหาในเรื่องของเท้าบวม ถ้าเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีเท้าบวมแนะนำว่าระหว่างวันให้ยกขาสูงด้วยนะคะ เพราะว่าการที่ไปยกขาสูงหรือนอนราบทีเดียวตอนกลางคืนน่ะ ก็คือไตมันจะทำงานช่วงนั้นในการขับน้ำนะ ดังนั้นให้เตรียมพร้อมเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นน่ะให้ยกขาสูง ยกขาสูงทำยังไง ก็ถ้านั่งเก้าอี้ก็ให้เอาขาไปพาดที่เตียงหรือว่าที่เก้าอี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ให้เหยียดตรงแล้วก็พยายามปั๊มปลายเท้าเนาะให้เลือดไหลเข้าสู่หัวใจมากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ในช่วงกลางคืนไตไม่ต้องทำงานในการที่จะขับน้ำออกมากจนเกินไปค่ะ และสุดท้ายค่ะ อันนี้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือจัดสภาพห้องนอนห้องน้ำให้ปลอดภัยค่ะ ถ้าผู้สูงอายุจำเป็นต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน ก็ต้องไม่เสี่ยงต่อภาวะพลัดตกหกล้ม โดยสรุปแล้วนะคะ การที่ผู้สูงอายุลุกมาฉี่ตอนกลางคืนบ่อยๆ ถ้ามากกว่า สอง ครั้งขึ้นไปต่อคืน อันนี้ถือว่าผิดปกตินะคะ ดังนั้นก็ไม่ควรนิ่งเฉยเนาะ บางคนก็จะคิดว่าเป็นเรื่องปกตินี่แหละของผู้สูงวัย แต่ถ้ามีอาการผิดปกติที่แนะนำไปแล้วนะคะ ที่เป็นอาการที่ต้องไปพบแพทย์ ก็ควรที่จะรีบไปนะคะ เพื่อจะได้แก้สาเหตุ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ แล้วมันก็จะทำให้อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ